ต่ออีกแล้วนะมากับพี่แต้มใจดีเลยนะครับพามาชมสวนอ่าอันนี้เป็นสวนผลไม้มีมะม่วงมีมะพร้าวมีชงโคอุสารพัดเลยเต็มไปหมดอยู่ในนี้นะครับไม่รู้มีเอาอะไรนะอะโวคาโดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูสวนสวยๆกันมีสระน้ำกลางที่ด้วยอ่าข้างหลังพี่เขาน่ะทางเข้าเป็นทิศตะวันออกอ้าวน้ำไม่ท่วมอยู่ที่ไหนเดี๋ยวค่อยไปคุยกันดีกว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปคุยกันดีกว่าในระหว่างรอท่านผู้ชมเข้ามานะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์หน่อยนี่ผมหมุนบรรยากาศตัวให้มาดูบรรยากาศก่อนเพิ่งปลูกไว้ประมาณปีสองปีเท่านั้นแหละนี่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 มีภูเขาเต็มไปหมดเลยนะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยมีเพื่อนบ้านด้วย มองไปไหนก็มีแต่เพื่อนบ้านอ่าอยู่ที่ไหนยังไงใจเย็นๆเดี๋ยวไปคุยกันนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนอ่าสวยไหมท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยนี่นี่นี่ฝรั่งก็มีเต็มไปหมดเลยนะนี่นี่ดูภูเขาก่อนนี่สวยไหมมีภูเขามีท้องนาเต็มไปหมดเลยเหมาะกับการอยู่แล้วก็เข้ามานิดเดียวจากถนนเมนถึงตรงนี้เลยสวยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราท่านผู้ชมมาก่อนมีลำรางน้ำด้านหลังด้วยอ่าทางหลังก็มีข้างหน้าก็มีขอบคุณคุณจามากนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับอ่าแปลงคุณจาก็สวยมากเหมือนกันนะฮะอยู่ที่อยุธยาอยู่ที่เพชรบุรีอ้าววันนี้มาชมกันเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้าแอปสีดำเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยเดี๋ยวไปถามกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไร่หนึ่งไม่กี่บาทหรอกแต่เขาขายยกแปลงสี่ไร่ครึ่งอ่าอยากรู้เป็นยังไงตามมาเลยดีกว่านะครับพิมพ์สวยพิมพ์แชร์พิมพ์ไลค์กดหัวใจมีอะไรให้กดมีอะไรให้พิมพ์ช่วยพิมพ์กันหน่อยแล้วกันนะครับสองร้อยอ่าจะสามร้อยคนแล้วแอปสีดำ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างตามผมบอยสิทธินาคราชมาเลย พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่แนะนำตัวสักหน่อยสิครับ
ค่ะ พี่แตมค่ะ
สวัสดีครับพี่แต้มครับโอ้โหพี่สวนผลไม้ทั้งหมดเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
หมดนี่กี่ไร่เนี่ย
สี่ไร่ครึ่งค่ะ
สี่ไร่ครึ่งผืนเดียวหรือเปล่า
ผืนเดียวค่ะ
โฉนดผืนเดียวคุดแดงเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่แต้มสี่ไร่ครึ่งเนี่ยมันอยู่แห่งหนตำบลใดสารทิศใดของประเทศไทยแล้วพี่ครับ
อ่าตำบลจระเข้สามพันค่ะ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำบลจระเข้สามพันท่านผู้ชมจระเข้สามพันอู่ทองสุอ่าอู่ทองสุพรรณบุรีอยู่ใกล้ๆกับพระแกะสลักองค์ใหญ่ที่สุด ใช่ไหมพี่
ประมาณประมาณสี่สิบกิโลค่ะ
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
สิบกว่ากิโล
อ๋อ
อ่าถ้าไปทางนี้นะสกายวอล์กก็ไม่กี่กิโลเท่านั้นที่ยาวที่สุดนะครับอ่าพี่แต้มผืนนี้พี่ซื้อไว้นานหรือยัง
อ่าตั้งแต่ปีหกหลายปีแล้วค่ะ สี่ห้าปีแล้วค่ะ
สี่ห้าปีนึกยังไงมาซื้อแล้วตรงนี้เรามาปลูกสวนแล้วพี่
อ่าพอดีว่าเคยมาซื้อตรงแปลงจัดสรรแล้วพอดีแปลงเนี้ยมันใกล้กันก็เลยอยากทำสวนเพิ่มก็เลยลงต้นไม้ไว้ค่ะ
อ๋อ อ่าสี่ไร่ครึ่งปลูกมะม่วงนี่โอ้โหหลายร้อยต้นเลยพี่
เยอะอยู่ค่ะ
นึกยังไงถึงขาย
เอ่อจริงๆแล้วก็คือ ทำไว้เพื่อขายก็คือเหมือนเราพัฒนาแล้วให้มันเป็นสวนแล้วเราก็ขาย
อ๋อ พี่พี่แต้มพูดดังๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่ะสร้างเพื่อขายนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
อ่าสร้างเพื่อขายมาพัฒนาเพื่อขายจากที่เปล่ามาเนรมิตกลายเป็นที่ที่มีคุณค่าขึ้นมาอ่าท่านผู้ชมชอบไหมเนี่ยชอบไหมแล้วข้างหลังนี่พี่มีเขาเรียกว่ามีบ่อน้ำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ปลามีปลาทับทิมเยอะมากอันนี้นะคะมองเห็นเลย
อ่ามีปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้ปลาตัวใหญ่มากแล้วค่ะ
นี่โอ้โห อ่าพี่แต้มถามก่อนอยู่อู่ทองสุพรรณเนี่ยสี่ไร่ครึ่งเนี่ยพี่ขายเท่าไหร่
เอ่อสามจุดสามเก้าค่ะ
เฉลี่ยไร่ละเจ็ดแสน
เจ็ดแสนกว่าบาท
เจ็ดแสนกว่าบาทอ่ะไร่ละเจ็ดแสนกว่าบาทขายหมดนี่
อ่าฮะ
สามจุดสามเก้า ล้านท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อย สามจุดสามเก้า ล้านได้อย่างนี้เลยมีมะพร้าวด้วยเหรอพี่
มีมะพร้าวน้ำหอมกับมะพร้าวกะทิค่ะโซนโซนตรงนู้นจะเป็นมะพร้าวกะทิ
อ๋อแล้วที่พี่ขุดบ่อนี่เขาเขาเอาไว้ทำอะไร
เผื่อว่าเรามีปลูกบ้านเนี่ยค่ะอันนี้เป็นโคกเราขุดเพื่อทำยกโคกขึ้นไปเพื่อให้มันสูง
อ่า
ถ้าเรามองมามันเราจะเห็นวิวทุ่งนากับภูเขา
ปลูกบ้านได้
ปลูกบ้านทำเพื่อปลูกบ้าน
อยู่ในชุมชน ไอ้สาอ่ะขอโทษพี่ไอ้สี่ไร่ครึ่งเนี่ยที่พี่ขาย สามจุดสามเก้า ล้านเนี่ย สนใจพี่วางเงินเยอะไหม
หนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทอยู่อู่ทองสุพรรณพี่แล้วอย่างเงี้ยคนเขาจะมาเนี่ยพี่เดี๋ยวไปเดินชมกันผมขอเบอร์พี่ไว้ตรงนี้หน่อยแล้ววันท่านผู้ชมเนี่ยเก้าร้อยกว่าคนทั้งแอปสีดำตอนนี้นะ ฝากพิมพ์เบอร์พี่เขาไม่หน่อยพี่เขาชื่อพี่แต้มนะพี่แต้มพี่แต้มเบอร์โทรพี่เนี่ยขอจะช้าจะชัดสักนิดหนึ่งว่าพี่ว่าเบอร์อะไรคนเขาจะได้โทรมาหาพี่กันได้
ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะ สี่แปดแปดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อีกสักรอบสิครับพี่
ศูนย์แปดเก้าสี่แปดแปดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ทันไหมท่านผู้ชมอู่ทองสุพรรณนะอู่ทองสุพรรณตำบลจระเข้สามพันพี่แต้มเดี๋ยวก่อนที่จะไปเนี่ยพี่ขอดูมุมนี้หน่อยทีฮะเห็นว่าที่พี่นี่ติดลำรางสาธารณะลำคลองด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะด้านด้านหน้าตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็น
ไปดูไปดูกันก่อนไปดูกันก่อนแน่
เป็นลำรางน้ำสาธารณะ
ห่างจากกรุงเทพไกลไหมพี่
ถ้าที่บ้านจากเมืองทองร้อยสิบกิโลค่ะ
เอาง่ายๆจากเมืองทองธานีมานี่ร้อยสิบกิโลเดี๋ยวไปดูลำเขาเรียกลำรางลำคลองอะไรลำห้วยกันก่อนแล้วกัน
เรามาได้สองทางนะคะทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็ได้ค่ะมา
อ๋อ
เอ็ม แปดสิบเอ็ดค่ะ
อยู่ใกล้อะไรบ้างพี่
ตรงนี้ใกล้กับวัดโพเงิน
อา
อู่ทอ่งค่ะ
พี่แต้มเดี๋ยวขอยืนหน้ากล้องนิดนึงนี่ท่านผู้ชมเห็นภูเขาไหมมีลำมีน้ำด้วยอ่ามีน้ำด้วยขอบคุณคุณนัชชานะครับพิมพ์เบอร์พี่แต้มมาเบอร์พี่แกนะศูนย์แปดเก้า สี่แปดแปด สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขเจ็ดสามตัวนี่สวยไหมท่านผู้ชมสวยไหมมุมนี้สวยไหมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยมีพี่เขายืนตัดกระทุ่งนาตัดกำลังเขาเรียก ลำคลองห้วยน้ำอ่าอย่างสวยเลยนะครับพี่โฉนดคุดแดงใช่ไหม
คุณแดงค่ะ
พี่ไม่ได้ขายเพราะหนีน้ำท่วมนะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเช็คนิดนึงนะครับ แอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้าได้ยินเสียงพี่เขาชัดไหมครับถ้าชัดฝากพิมพ์ชัดหน่อยภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับถ้าชัดฝากพิมพ์มาให้หน่อยแล้วกันจะได้รู้กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอดูน้ำตรงนี้เดี๋ยวไปดูในสวนกัน น้ำนี่มีทั้งปีไหมพี่
มีน้ำทั้งปีค่ะน้ำไม่เคยขาดเลยตั้งแต่อยู่มา
อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าสุ
บางทีคนเขาก็มาตกปลา
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่คนเขาจะเข้ามาขโมยของเราไหม
ที่อยู่มาไม่เคยมีของหายนะ
ไม่เคยมีของหาย
ใช่ไม่เคยมีของหายเลย
มีมะม่วงประมาณกี่ต้น
อ๋อน่าจะหลายร้อยอยู่ค่ะ
คือเอาง่ายๆเลยผมดูด้วยสายตา
มัน
สองสามร้อยขึ้น
มากมากประมาณนั้นค่ะ
รวมทุกอย่างแล้ว
เอ่อน่าจะเกินค่ะเพราะว่ามันมีฝรั่งมีมะพร้าว
อ่า
อื่นๆอีกอะค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมมากที่พิมพ์มาชัดนะฮะขอบคุณมากๆเลยไปพี่เราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับรถเข้ามาตรงนี้ได้นะพี่นะ
ก็ได้ค่ะ
อ่ามีรถยนต์เข้ามาตรงนี้ได้เป็นถนนแต่หญ้ามันขึ้น
ถนนก็คือจากทางนู้นวิ่งยาวเข้ามายันสุดทางเรา
พี่ พี่ต่ำนิดนึงนิดนึงอันนี้เป็นร่องน้ำด้วยเหรอ
ร่องน้ำสาธารณะค่ะ
อันนี้สาธารณะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสาธารณะ
แสดงว่าที่เราติดกันเลยติดสาธารณะตรงนี้แต่ผักบุ้งมันขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไว้กินกับส้มตำ
อ่ากินกับส้มตำกินกับปลาร้ากินกับน้ำพริกปลาทูโหอย่างอร่อยอย่างแซ่บเลยนะครับอ่า
ส่วนส่วนเมื่อกี้บอกว่ากินกับส้มตำใช่ไหมคะมะละกออยู่ตรงนี้ค่ะ
หมด มีด้วยนะพี่นะ
มีมะละกอไว้ให้ส้มตำ
นี่ ไปดูกันเดินเดินชมสวนกันพี่อ่าพี่ที่พี่แต้มบอกว่ามีมะพร้าว มีอะไรนะฝรั่ง มะม่วง อะไรอีกนะพี่
มะพร้าวฝรั่งมะม่วงตรงนู้นจะเป็นเลมอนกับมะนาวค่ะ อยู่มุมนู้น
อ่าหมดนี่ สามจุดสามเก้า ล้านกับสี่ไร่ครึ่งพี่มาตรงนี้ก่อนดีกว่าครับมาเลาะตรงนี้กันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมนะสนใจยังไงก็จดเบอร์เขาพี่เขาไว้นัดชมได้ตลอดพี่แล้วเอาจริงๆลดราคาได้อีกไหม
ลองลองมาเยี่ยมชมกันก่อนเนาะ
มาชมกันก่อน
มาชมกันก่อนเนาะ
ถ้าถูกใจลดได้ แล้วเขาเขาว่าแถวนี้นี่พี่จระเข้สามพันเนี่ยเดี๋ยวพี่เดินช้าๆนิดนึงจระเข้สามพันเนี่ยพี่เขาว่าน้ำมันอุดมสมบูรณ์ตลอดจริงไหม
ค่ะ ที่เลือกก็เพราะว่าโซนจระเข้สามพันนะคะจากที่แบบหาข้อมูลมาโซนเนี้ยข้อดีคือน้ำมันไม่ท่วม และมันมีน้ำอุดมสมบูรณ์มีน้ำตลอดปี
อ่า อ่าท่านผู้ชมถามนะว่าทำไมถึงขายมาพัฒนาเพื่อขายตอบตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมไม่ต้องค้อมไม่ต้องโลกสวยกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าคือง่ายซื้อมาแล้วมาพัฒนาขายนี่ท่านผู้ชม
เหมือนเรามีเวลาเราก็มาปลูกเราชอบปลูกต้นไม้ทำสวน
อ๋อ
เราพัฒนาให้ค่ะ
มะม่วงพันธุ์อะไรบ้างพี่รู้ไหม
มันสารยาส่วนใหญ่จะเป็นมันสารยากับมันขุนศรีชอบกินมะม่วงดิบ
มันต่าง มันต่างกันยังไงพี่
ปลูกที่ชอบ <laughs> อ่า
มันต่างกันยังไงครับ
หมายถึงมะม่วง
มันมันสารยากับขุนศรีอ่ะ
ถ้าเราเทียบมันเอ่อมะม่วงเขียวเสวย ลักษณะของเขาก็คือมันจะเป็นแข็ง
อ่า
แต่ถ้าเป็นมะม่วงมันขุนศรีกับมันสารยามันสารยาจะกรอบนุ่มหวานกว่ามันขุนศรีมันขุนศรีก็น่าจะดีกว่าเขียวเสวย
อ๋อต่าง ต่างกันตรงนี้นี่เอง
เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามีอยู่ปีหนึ่งเราสั่งสั่งเพื่อนเขาปลูกหมายถึงว่าเพื่อนเขาปลูกแล้วเขาเอามาขายแล้ววันนั้นเขาปีนั้นเขาไม่เอามาให้เรา
ครับ
พอปีถัดมาเราปลูกเอง
อ๋อ เอาง่ายๆไม่ง้อแล้ว
ปลูกเองแล้วค่ะ
ปลูกเองกินเอง
ใช่เพราะว่าในตลาดมันสารยายังไม่ค่อยมีขาย
แบ่งปันขายเอง อ่าหากินยาก
ใช่ค่ะ ยังไม่ค่อยมี
อ่ะ เอฟ ซี เข้ามานะครับหมดหนี้สี่ไร่ครึ่ง สามจุดสามเก้า ล้านเฉลี่ยไร่ละ เจ็ดแสนกว่าบาทพูดง่ายๆนะครับอ่าประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทหมดหนี้เลยนะครับถนนทางเข้าสาธารณะอันนี้เรามาอยู่ด้านท้ายที่ใช่ไหมพี่
ด้านท้ายค่ะ
ท่านผู้ชมท้ายที่นะนุ่นด้านที่ต้นที่อยู่ตรงนู้นพี่เดี๋ยวขอดูตรงนี้ตรงตรงตรงบึงน้ำนิดนึงนะครับมีกระถินหรือขี้เหล็กไหมพี่
ค่ะ อันไหนคะ
เนี่ยต้นอะไรเนี่ย
อ่า เอ่อหางนกยูงค่ะ
หางนกยูงเหรอ
เป็นคนชอบหางนกยูงค่ะ หางนกยูงสีเหลืองสีแดง
อ๋อ
สีเหลืองจะสวยมาก
อันนี้สีอะไรพี่
แล้วก็สีแดง อันนี้น่าอันนู้นสีเหลืองมาค่ะ อันนี้สีแดง
อ่าหลากหลายสีนี่พี่ผมขอชมนู่นท่านผู้ชมเห็นที่ของพี่เขาไม่สุดสายตายันบ้านคนนู่นเลยเห็นบ้านหลังคาที่เป็นสังกะสีไหมท่านผู้ชมใครเห็นพิมพ์หน่อยว่าเห็นยันสังกะสีนู่นเลยคือที่พี่เขาที่ปลูกมะม่วงปลูกมะละกอปลูกหางนกยูงปลูกมะพร้าวปลูกอะไรเต็มไปหมดอยู่ในนี้นะครับเป็นบ้านสวนมาปลูกบ้านได้สบายสบายเลยพี่ครับแล้วอย่างเงี้ยสนใจนัดชมมาเวลาไหนได้บ้าง
ขอเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ทำไมถึงเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าวันปกติทำงาน
อ๋อพี่ทำงานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโอ้โห
ใช่ค่ะ
พี่แล้วน้ำนี่มันมาจากไหนนะ
เออเราทำท่อเอ่อมาจากสาธารณะค่ะ น้ำลำรางสาธารณะ
สาธารณะ
ใช่ค่ะ
น้ำเข้าหรือน้ำออกตรงนี้
เออเรามีตัวท่ออันเนี้ยค่ะ น้ำเข้าน้ำออกได้
เอาง่ายๆจะเข้าก็ได้
เข้าก็ได้ออกก็ได้
ออกก็ได้
ใช่
มาพายเรือได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
แล้ว
จริงๆ อยากจะเอาเรือเอาเรือมาแต่ว่า ไม่ค่อยได้อยู่ก็เลยไม่ได้เอาลง จึงมีเรือสักลำก็ดี
อ่า สบายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอันนู้นพี่ถมที่ไปแล้วเหรอ
ถมไว้เพื่อปลูกบ้านค่ะ
แสดงว่าคนมาอยู่นี่ปลูกบ้านได้เลย
ปลูกได้เลยค่ะ
พี่เดี๋ยวไปดู
มันเป็นเนินสูง
ไปดูที่ปลูกเขาเรียกว่าที่ถมดินไว้หน่อยอ่าท่านผู้ชมลองดูนะครับเดี๋ยวขอเบอร์พี่ให้อย่างละเอียดเลยนะครับอ่าใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นี่ปลาทับทิมเต็มเลยเต็มบ่อเลยนะครับนู่นเห็นภูเขาด้วย
ค่ะ ค่ะปลานี่ปลาเพียบเลยค่ะ
อ่าเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเอาง่ายๆเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้นะอ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะนี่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 ดูบรรยากาศมีทุ่งนาเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวนะนี่นี่ก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านรอบด้านแล้วเพื่อนบ้านรอบทางเลยนะครับอยู่ได้จริงใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ
เนี่ยค่ะ
สามจุดสามเก้า ล้านราคาพี่เขาโดยตรงเจ้าของมานี่เป็นราคาบวกได้ยังไงแล้วแล้วผมก็ไม่ได้บวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นราคาโดยตรงทั้งหมดเจ้าของขายเท่าไหร่เราก็คือเท่านั้นพี่ครับ ถมสูงเยอะไหมตรงเนี้ย
อันนี้ถมสูงขึ้นมาเมตรครึ่งเหรอคะประมาณ
เม็ดครึ่งเอาไว้ปลูกบ้าน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอพี่แต้มยืนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมใครว่าสวยมุมนี้ฝากพิมพ์สวยหน่อยนะเช็คเสียงกันหน่อยอู่ทองสุพรรณนะฮะอู่ทองสุพรรณตำบลจระเข้สามพันลงมาจากถนนเส้นเมนเมนสี่เลนจากอู่ทองไปพนมทวนเนี่ยประมาณสักสองกิโลกว่าๆก็ถึงคร่าวๆนะมองเห็นรถวิ่งได้เลยอ่าวิวนี้ผมว่าสวยนะครับสวยมากนะครับอ่ามาปลูกบ้านได้มากินธรรมชาติได้แล้วก็ มีนกกระแตแต้วัดเต็มไปหมดเลยพี่ถมไว้นี่รู้สึกว่าปลูกบ้านหลังงามๆได้สบายๆเลยเนาะ นี่เมตรครึ่งนะประมาณถมสูงนะนุ่นท่านผู้ชมเห็นเพื่อนบ้านไหม รอบด้านรอบด้านนู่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 นเอามันเดี๋ยวมาไล่บ้านกันดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวให้พี่แต้มก็ยืนอยู่ก่อนสีฟ้านี่มีคนนะฮะอันนี้มีคนนู่นเห็นเปล่ามองทะลุไปสีน้ำตาล นู่นถนนนะสาธารณะนู่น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 เต็มไปหมดเลยนะครับนู่นกลุ่มบ้านคนมองตรงนู้นตรงนู้นก็บ้านคน พี่ไฟฟ้าประปาถึงไหม
ถึงค่ะ
โฉนดคุดแดงหนึ่งผืนสีอะไร
สีแดงค่ะ
คุดแดงหนึ่งผืนราคาเต็มๆเลยคือ สี่ไร่สองงานอยู่ในโฉนดนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้แรงต่างนะครับวางหนึ่งแสนบาทพี่ขอเบอร์ไกลๆกันอย่างเงี้ยอีกสักรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ศูนย์แปดเก้าค่ะ สี่แปดแปด สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์อะไรนะพี่
ศูนย์แปดเก้า สี่แปดแปด สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอฟ ซี ใจดีพิมพ์ให้ผมหน่อยละกันนะครับอ่าพิมพ์มาที่เบอร์นี้เลยละกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกับพี่ข้างบนดีกว่า น้ำนี่บ่อลึกไหมพี่
ลึกอยู่ค่ะอันนี้
ลึกเลย
ค่ะ
อ่าพี่ขุดตรงนี้มาถมใช่ไหม
อะไรนะคะ
ขุดบ่อมาถมที่
ขึ้นมาถมค่ะใช่ แล้วเราเจอตาน้ำข้างล่างด้วย
อ๋อสบายเลยนี่ท่านผู้ชมผมขึ้นมาบนเนินนี้แล้วนะเดี๋ยวดูร่องน้ำก่อนบ่อน้ำก่อนคลองน้ำก่อนเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ ท่านผู้ชมดู พี่แล้วเมษามันไม่แห้งเหรอ
ไม่เคยแห้งเลยค่ะ
อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่
อา
ห่รือถ้าเวลามันน้ำมันลด เราก็เปิดน้ำเราเข้าได้ ตรงนู้นอันที่ที่เขาดูแลสวนจะทำเป็นน้ำพุไว้ค่ะ ตรงเส้นสีเอ่อท่อฟ้านะ
เอาง่ายๆพี่ถ้าน้ำแห้งเอาข้างนอกมาเติม
ได้
ถ้าน้ำลดเอาข้างในออกข้างนอก
ได้ แต่ก็มีข้างในข้างในก็จะอยู่ประมาณนี้ตลอดนะคะ
อ่า พี่แล้วอย่างเงี้ยออกไปตลาดไกลไหมเนี่ย
อ่าของเราใกล้กับตลาดเขตนะคะ จากหน้าถนนวิ่งไปก็ประมาณกิโลหนึ่งอะค่ะ
เขาชื่อตลาดเขต
ค่ะ
อ่า
เป็นตลาดสดตอนเช้า
แล้วถ้าเกิดไปโรงพยาบาลล่ะพี่
โรงพยาบาลเราไปทางอู่ทองประมาณสิบกว่ากิโลอะค่ะ
ไม่ไกลมาก
ใช่
อ่ะท่านผู้ชมขอผมผมให้เลยหมุนตัวนะท่านผู้ชมมองดูนะมองดูดีกลับไปกับผมช้าๆนะครับ อยู่ในเขตที่เราทั้งหมดนะที่เห็นเนี่ยนะ ผมอยู่ด้านท้ายนะครับ อ่ะดูเบิ่งตาไปพร้อมกันเลยนี่สุดเห็นอะไรได้ทั้งนั้นทั้งหมดเลยนี่ที่เห็นทั้งหมดมะม่วงเต็มพื้นที่ฝรั่งเต็มพื้นที่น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 ี่ รอบด้านรอบด้าน
เยอะค่ะ เพื่อนบ้าน ตลอดแนว
เอาง่ายๆเพื่อนบ้านล้อมเราไว้หมดแล้วอ่าที่
ของเราอยู่ตรงกลางพอดี
ครับพี่ท่านผู้ชมถามนะครับสมมุติว่าจะโทรหาพี่นะยังไม่ได้นัดชมนะนัดชมรู้แล้วว่าต้องมาเสาร์อาทิตย์โทรหาพี่ช่วงเวลาไหนได้บ้าง
โทรได้ตลอดค่ะ
ไม่มีเว้นวรรค
ได้
คือกลางวันก็ได้
โทรได้ค่ะ
ค่ำๆก็ได้
ได้ค่ะ
นัดชมวันไหนก็ได้ง่ายๆเลยนัด
ถ้าถ้าชมเป็นวันเสาร์อาทิตย์
นัด นัดวันไหนก็ได้แต่เราสะดวกเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
พูดตรงๆกันอย่างนี้เลย
ค่ะ
พี่มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหม
ค่ะ ถ้าชอบก็แวะมาดูนะคะ
อ่าชอบลองนัดมาดูกันแล้วกันนี่ ปลาท่านผู้ชมมีปลาอะไรบ้างนะพี่
เลี้ยงแต่ปลา ทับทิมค่ะ ชอบปลาทับทิมสีแดง
อ๋อน้ำนี่ก็สีธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ่า นี่เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ก่อนข้างหลังผมนี่คือน้ำนะพี่ข้างหน้านี่คือน้ำนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วผมหันไปนี่ นี่มาขุดบ่อเพิ่มได้นะมาสร้างคฤหาสน์เพิ่มได้เลยนี่
ใช่
ธรรมชาติห้อมล้อมเลยอยู่กับธรรมชาติล้วนๆอ่ะพี่แต้มก่อนจากลากันไปขอเบอร์พี่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ สี่แปดแปด สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด กับอีกนิดนึงค่ะคุณบอย พอดีว่ามันมีบ้านหลังนึงตรงนู้นสวยด้วยนะคะ
ไหนพี่ อ่านู่นพี่แต้มเขามีบ้านสวนขายอีกหลังนึงนึงหลังหลังขาวๆนู่นขายอยู่
ด้านหลังคุณบอยอะค่ะ
สี่จุดหนึ่งเก้า ล้าน ห้าร้อย ตารางวาบ้านสวนโทรหาพี่เขาเบอร์เดียวกันแล้วบอกขอชมบ้านสวนก็ได้นะครับมีบ้านสีขาวพร้อมสวน ห้าร้อย ตารางวา สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านลองโทรมาคุยกับพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาส่งคลิปเต็มๆให้ชมเลยอ่ะพี่แต้มวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอให้พี่ได้ขายดิบขายดีขายแปลงนี้ได้สมปรารถนาและท่านผู้ชมมาฝากผีฝากไข้มาอยู่ตรงนี้อย่างมีความสุขทุกประการแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่แต้มมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ